กิจกรรมติวติดเทอร์โบ เสริมความรู้สู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวค่ะ กับรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เราจะมาตะลุยข้อสอบ O-NET ระดับชั้นม.3 กันกับอาจารย์คณิตสัมพันธนาการค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ อ้าวหลังจากที่เรารู้ทั้ง Main Idea รู้ว่าต้นกำเนิดมันมายังไง และรู้ด้วยว่าการเฉลิมฉลองมันไม่เหมือนกันเขาถาม the best title ค่ะ title คือชื่อเรื่องค่ะเด็กๆค่ะ เพราะฉะนั้นข้อใดเหมาะกับชื่อเรื่องของ Boxing Day ที่เราอ่านมากที่สุดลูก ให้เวลาคิด 10 วินาทีเอง ติ๊กตอก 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 เออ มันมีข้อที่ตัดได้อีกแล้ว เห็นแล้วตัดได้เลยคือข้อไหน ข้อ 2 ค่ะ Holidays in Great Britain เราไม่ได้พูดถึงวันหยุดอื่นๆ แต่เราพูดแค่ Boxing Day ในประเทศที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยถูกไหมอีกข้อหนึ่งที่ต้องตัดเลยคือข้อ 3 ค่ะ Advantages of Boxing Day ข้อดีของวันแกะกล่อง อุ๊ย เราไม่ได้พูดแค่ข้อดีถูกไหม แต่เราพูดถึงประวัติแล้วก็พูดถึงข้อดี พูดถึง Family ด้วย เราจึงเหลือ 1 กับ 4 ค่ะ ข้อที่ถูกต้องที่สุดคือข้อไหนคะ ดีมากเลยค่ะ ตอบข้อ 1 ค่ะ Boxing Day Past and Present นะคะ อดีตและปัจจุบันนั่นเอง สุดท้ายแล้วไม่ว่าว่าประเทศไทยจะมี Boxing Day วันแกะกล่องหรือเปล่า แต่การให้ของขวัญหรือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็เป็นสิ่งดีที่คนไทยเราควรมีน้ำใจซึ่งกันและกันนะคะ เจอกันค่ะ